เอาละครับต้องบอกว่าสุดยอดละครับพลิกกลับมาแซงชนะครับโอ้โหฝีเท้านี่ชุดนี้ต้องบอกว่าทีมชาติไทยในอนาคตนี่เล็งไว้แน่นอนเลยครับชุดใหญ่ครับโอ้โหแต่ละคนนี่ฝีเท้ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเล่นได้อย่างสุดยอดไปเลยนะครับคือต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยพอเห็นแล้วโอ้โหฟุตซอลไทยนี่แหมพัฒนากันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยอายุอานามเนี่ยแค่สิบหกนะยังไม่ถึงดีเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยฝีเท้าเนี่ยยังกับทีมชาติไทยแบบโอ้โหชุดที่แบบอายุเยอะกว่านี้แล้วครับเพราะว่าแต่ละคนเล่นเนี่ยฝีเท้ามันเกินอายุอะครับคือต้องบอกเลยว่าแต่ละจังหวะแต่ละเพลย์แต่ละลูกที่ยิงเข้าไปเนี่ยเหนือชั้นนะครับแล้วเทคนิคเขาดีมากนะคือต้องบอกว่าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยที่ไปแข่งขันนะฮะสามารถงัดฟอร์มของแต่ละคนออกมาได้อย่างเหลือเชื่อเลยครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยก็จะเป็นธนภพสุเนตรนะครับกัปตันทีมนะครับส่วนคนต่อไปเนี่ยเป็นนราวิทย์ศรีสุวรรณหมายเลขเจ็ดแล้วก็บุญยฤทธิ์เพชรเทียมครับโอ้โหคนนี้นี่สุดยอดเหนือชั้นน่ะคือเรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวท็อปของทีมชาติไทยในรุ่นนี้เลยนะครับคือมาทุกแบบมาทุกทางเนี่ยเล่นได้หมดนะครับหมายเลขสิบสองผู้รักษาประตูครับธนากรสาสงครามครับแล้วก็หมายเลขสิบสามเนี่ยปุณโนนะครับปุณโนนี่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับเกมที่แล้วนี่เล่นได้ดีมากๆเลยนะเออชุดนี้เขาบอกว่าเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็โตขึ้นมาเนี่ยมารวมทีมกันก็เข้ามาติดทีมชาติก็สามารถที่จะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนตัวสำรองเนี่ยผู้รักษาประตูก็มีเจสันสยามจาขอบนะครับณัฐพงศ์นะครับมีทางด้านของวชิรวิทย์รวมไปถึงนะครับมาอีกหลายคนนะธีรพัฒน์จิรวัฒน์นะครับทาวินอาชิตะรัฐวิทย์แล้วก็ธนวัฒน์นะครับอันนี้ก็คือสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงมาอยู่ที่โค้ชอะแต่ว่านัดแรกโค้ชบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเด็กไทยเล่นได้ขนาดนี้นะโอ้ต้องบอกว่าโค้ชก็มีการศึกษาคู่แข่งก่อนเกมการแข่งขันทำกันบ้านมาอย่างดีอะเรียกได้ว่าทีมชาติไทยของเรารุ่นนี้เนี่ยโอ้โหติวกันเข้มนะครับแล้วก็มาแบบมืออาชีพสุดๆคือฟุตซอลไทยเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าของเราเนี่ยพัฒนายกระดับไปได้ดีแล้วก็มีโค้ชที่มีคุณภาพนะครับนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องทิศทางการเล่นเป็นยังไงคือ เอ่อมืออาชีพนะครับมืออาชีพสำหรับฟุตซอลนะก็จะไม่เหมือนฟุตบอลฟุตบอลนี่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ถึงกับฟุตซอลในอันดับโลกนะครับเพราะว่าใน ranking อันดับโลกฟุตซอลของเรานี้ยอดเยี่ยมมากยิ่งกว่านั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยความยากลำบากนะเพราะทางคีร์กิสถานเนี่ยเล่นได้ดีมากนะครับมาได้ดีแล้วที่สำคัญแกออกนำก่อนด้วยคีร์กิสถานเนี่ยเล่นแบบโอ้โหทำให้เราเจองานลำบากสุดๆนะครับจากลูกเตะมุมมาเนี่ยครับพวกเขาก็สามารถที่จะ kick in เข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้มันยืนบังผู้รักษาประตูไงอาจจะมองไม่ได้เห็นมากนะแต่รูปเกมเราดีกว่านะครับคือรูปเกมดีกว่านักกีฬาของเราครองบอลได้มากกว่าพยายามที่จะ หาช่องหาโอกาสแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยมันสุดวิสัยจริงๆนะดูจากการเตะมุมอ่ะเราเตะเจ็ดอ่ะเขาเตะหนึ่งอ่ะแต่ว่าสุดท้ายไอ้หนึ่งของเขาเนี่ยเข้าไง kick in เข้ามานะครับโอ้แล้วก็สามารถที่จะจบเป็นสกอร์ได้หลังจากนั้นครับเราเร่งเครื่องแต่ว่าก็แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะเราสามารถตีเสมอได้นะครับจากจังหวะเหมือนกันเลยนะฮะ kick in เข้ามานะครับแล้วก็เป็นทางด้านของนราวิทย์ศรีสุวรรณครับโอ้จัดการล่อเต็มข้อครับลูกนี้บอลเสียบตาข่ายเข้าไปครับคือชุดนี้เนี่ยเด็กค่อนข้างยิงได้ดีนะวางเท้ายิงฟุตบอลดีคือมันตุงตาข่ายแบบที่ว่ายิงสวยมากนะครับแล้วก็ พุ่งแรงสุดๆไปเลยนะมีมีทุกแบบอะคือบางบางทีเนี่ยบางทีมนะฮะก็อาจจะเทคนิคดี มีความฟิตหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการจบสกอร์ที่คมแต่เด็กไทยของเราในชุดนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะมาแบบ ครบเครื่องอ่ะอาจจะขาดในเรื่องของอาจจะสมาธิในบางจังหวะก็แน่นอนแหละครับมันจะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนี่มันจะโหดเกินนะฮะแต่ว่าชุดนี้เนี่ยดูกี่ทีกี่ทีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโหเด็กชุดนี้มีอนาคตสุดๆนะครับพอนำตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้แล้วนะครับเรามาขึ้นนำครับ สองหนึ่ง แป๊บเดียวครับประมาณสักนาทีที่สิบหกอ่ะประมาณนั้นนะครับคือปุนโนครับจากจังหวะเล่นตั้งเตะนะฮะเราก็ดูแล้วมีสูตรแต่เขาไปพลาดเขามาปล่อยให้เรายืนอยู่คนเดียวแบบนี้ได้ยังไงครับแล้วยืนแบบ โล่งจริงๆอะครับคือวิ่งมาไม่ทันมาบล็อกไม่ทันแน่ๆครับโอ้โหแล้วยืนห่างด้วยแล้วก็ปุนโนครับล่อเป้าซะขนาดนี้ครับก็จัดให้ดีครับ สองหนึ่ง เลยครับ แสดงความยิ่งใหญ่เลยฮะทีมชาติไทยตอนนี้ตอนนี้ขึ้นนำ สองหนึ่ง แล้วแล้วเล่นดีกว่านะครับฟอร์มดีกว่าเฮกันลั่นทั่วสนามเนี่ยไม่แม่ใครพ่อใครก็เนี่ยแหละครับสักคนในสนามโอ้โหหรือว่าแฟนๆคลับเข้ามาเชียร์นะโอ้เต้นกันยกใหญ่เลยก็สอง สองหนึ่งไม่พอครับเรามานำ สามหนึ่ง ด้วยคือจากจังหวะที่เราหลุดขึ้นมาเนี่ยคือคีร์กิสถานเขาไม่ละเอียดเท่าเราไงนะครับทีมชาติไทยจะละเอียดกว่าแล้วคนที่แบบ ฝากผีฝากไข้แล้วก็ไปเล่นคนเดียวได้เลยเนี่ยคือหมายเลขสิบของเราครับเก่งจัดเลยบุญยฤทธิ์เพชรเทียมนะครับคืออารมณ์ว่าเหนือกว่าคนอื่นเลยนะโอ้คือมันเห็นเด่นชัดจริงๆอะครับแล้วลากมาแล้วกดแบบยิงแบบนี้นี่มันชุดใหญ่ไปได้เลยนะเนี่ยคือแบบ wonderkid ได้เลยนะมันมันรู้ว่ามันจะต้องยิงยังไงฮะจิ้มจิ้มอะครับคือจิ้มจิ้มมาก็เรียบร้อยเลยครับเราขึ้นนำ สามหนึ่ง เนาะ โอ้โหคือถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆครับ ลูกนี้มาคนเดียวกินคนเดียวยิงเลยเรียบร้อยหายห่วงหลังจากนั้นมาครับเราไปติดประมาทนิดนึงอ่ะคีกิสเขาเล่นดีมากนะครับคีกิสเขาเล่นดีมากแล้วเขาก็แทงทะลุช่องมาแล้วแนวรับเราเหมือนจะไปลื่นนะคือพอเราไปลื่นเสร็จเขามีโอกาสยิงเนี่ยแค่นั้นเลยครับยิงแบบแปรเล่นทางเข้า สามสอง โอ้โหตรงนี้ก็ระทึกเหมือนกันนะ สามสอง เนี่ยเออพอโดนตามมา สามสอง เราก็ต้องหนีแล้วแล้วด้วยความยอดเยี่ยมของเรากลับมาเล่นต่อเราได้ประตู สี่ สอง นะครับ สี่สอง ของเราเนี่ยก็คือเป็นคนเดิมเลยนะครับเหมือนภาพซ้อนเลยเออภาพซ้ำเลยนะฮะบุญยฤทธิ์เพชรเทียมลากมาคนเดียวไม่ต้องส่งใครอะแกยิงได้แล้วโคตรไกลเลยลูกเนี้ยนะครับแล้วแกยิงเหมือนเดิมยิงยิงจิ้มจิ้มเนี่ยครับเสียบตาข่ายเข้าไปโอ้เด็กคนนี้นี่ยอมรับจริงเก่งจัดนะครับเก่งจัดแต่ด้วยความที่ว่าเรา ไปพลาดนะครับเสียฟาวล์แล้วเราโดนจุดโทษครับนะฮะแล้วเราโดนจุดโทษเขาก็ยิงอะสิครับโอ้โหตรงนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเขาเฮลั่นๆเลยนะแล้วเรานำ สี่สอง เนี่ยกับ สี่สาม นี่คนละเรื่องเลยนะความกดดันก็แตกต่างกันนะครับสุดท้ายแล้วเกมยังไม่จบครับตรงนี้ยังไม่จบนะฮะ สี่สาม ก็ต้องลุ้นกันต่อตอนแรกนึกว่าหวานเจี๊ยบขนมหวานแล้วนะครับจากนัดแรก สิบเอ็ดศูนย์ เนี่ยมานัดนี้ไม่เหมือนกันครับทีมคีร์กิสถานเล่นดีมากนะครับอ่ะต้องลุ้นกันต่อเหนื่อยกันต่อ แต่บทสรุปเนี่ยมาจบแบบ ห้าสี่ แบบเดือดๆเหมือนกันนะครับ สุดท้ายครับทีมชาติไทยก็เอาชนะไปได้ครับสองนัดนะครับเก็บโอ้โหหกแต้มเต็มนะครับแล้วก็แมตช์นี้ต้องยอมรับจริงว่าเล่นได้ดุเล่นได้มันเล่นได้เดือดดีจริงๆเลยนะครับยอมรับนะว่าชุดนี้ครับมีศักยภาพสูงมากๆในการเล่นแข่งขันนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยน้องๆคนไหนจะได้พัฒนาอัปเกรดต่อยอดขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่บ้างนะครับหรือเผลอๆนี่อาจจะไปต่างประเทศแล้วครับชุดนี้นะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ